คุณผู้ชมครับชอบแผ่นนี้วันนี้เราจะพูดถึงอัลบั้มที่ ผมชอบอยู่แค่เพลงเดียวครับ อัลบั้มที่ว่านั้นคือ อัลบั้มของ Trash Can Sinatras ที่ชื่ออัลบั้มว่า A Happy Pocket ถึงแม้ว่าผมจะชอบเพลงเดียวแต่มันชอบมาก จนต้องบอกว่าผมชอบแผ่นนี้ครับ ชอบแผ่นนี้ตอนนี้สนับสนุนโดย KEF ลำโพงที่ผมชอบมากเช่นเดียวกันนะครับ จุดที่ผมชอบที่สุดก็คือมันเข้าได้กับดนตรีทุกแนว setup ง่ายไม่ว่าจะเป็นลำโพง Passive หรือว่าลำโพง Active แบบรุ่น LS50 Wireless ที่ผมใช้อยู่ในห้องนี้เป็นประจำลำโพง KEF นี่คือหน้าตาก็ชอบนะฮะเทคโนโลยีที่เขาใส่เข้าไปในลำโพงเนี่ยก็ดีเป็นจุดเจอกันตรงกลางระหว่างลำโพงแบบคลาสสิกกับลำโพงแบบทันสมัย ดังนั้นเนี่ยลองไปหาโอกาสฟังดูนะครับแล้วคุณจะรู้ว่านี่คือลำโพงที่เป็นคุณภาพเสียงที่ดีที่สุดสำหรับทุกแนวเพลงจริงๆ ไม่ว่าคุณจะชอบเพลงแนวไหน KEF จัดการได้อย่างอยู่หมัดครับ ถ้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปที่ Facebook ของ KEF Audio Thailand และขอบคุณ vgadz ที่เป็นผู้นำเข้า KEF เข้ามาแล้วก็มาสนับสนุนรายการชอบแผ่นนี้ของเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงอัลบั้มของ Trash Can Sinatra อัลบั้มที่มีชื่อว่า A Happy Pocket นะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไว้ฮะผมชอบอยู่เพลงเดียว แต่ว่ามันเป็นเพลงที่ดีมากมากขนาดที่ว่าแม้จะชอบอยู่แค่เพลงเดียวก็คุ้มค่าที่จะซื้ออัลบั้มนี้มานะครับและเดี๋ยววันนี้จะเปิดเพลงนั้นให้ฟังแล้วผมค่อนข้างมั่นใจว่าทุกคนต้องชอบเพลงนี้ครับ ให้ฟังเลยดีกว่า จะได้เชื่อว่ามันเพราะจริงๆฮะเพลงนี้ชื่อว่าเพลง How Can I Apply คุณผู้ชมลองไปฟังดูนะครับว่าชอบเหมือนกับที่ผมชอบไหม และชอบแบบ ชอบเบอร์ไหนอะคือสำหรับผมนี่คือ หนึ่งในเพลงที่เพราะที่สุดที่ผมมีในรูปแบบแผ่นเสียง หรือรูปแบบใดก็ตามมันโคตรเพราะฮะลองไปฟังก่อนแล้วกัน
There's a boy up here who wants you to love him, but he can't ignore his fears. There's a girl down there who wants you to love her like you did this time last year. I could fill that hole for you. How can I apply for you? Could fill that hole for you some way.
Morning light, I feel. Come and make a meal of me. I'm hot this morning. And I must say, miss, this dish is delicious. You can have some more for dinner. And I will fill that hole for you. How do I apply to you? I could fill that hole for you some way. There's a dream somewhere that's never been spoken. Here's your bus fare somewhere else, where you can spend your days all shattered and broken till you're gone, goodbye forever. And I could fill that hole for you. How can I apply for you? Could fill that hole for you some way. I could fill that hole for you. How can I apply to you? I'll be whole for you someday.
ถ้าเกิดคุณฟังเพลงเมื่อกี้แล้วไม่ชอบก็ตอนนี้ไม่ต้องดูเลยครับ เพราะว่าเราจะพูดกันถึงเรื่องเพลงเพลงนี้เพลงเดียว แต่ถ้าคุณชอบแล้วก็เรามาทำความรู้จัก Trash Can Sinatras กันต่ออีกสักนิดหนึ่งนะครับ จริงๆ มันก็ไม่ได้เป็นวงที่น่ารู้จักอะไรมากมายนะฮะ Trash Can Sinatras เป็นวงที่เกิดขึ้นในยุคปลายยุค 80 แล้วก็มีอัลบั้มแรกออกมาในปี 1990 อัลบั้มชุดนี้ A Happy Pocket เนี่ยเป็นอัลบั้มชุดที่ 3 ของพวกเขา ตลอดชีวิตอาชีพการงานของพวกเขาเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ได้มีอัลบั้มชุดไหนประสบความสำเร็จระดับเปรี้ยงปร้างเลยนะฮะแต่ยิ่งนานวันเข้าเขากลับมีแฟนเพลง ซึ่งอาจจะเป็นคล้ายๆผมนี่แหละก็คือแอบชอบพวกเขาอยู่อะด้วยเหตุผลต่างๆ นานาเหตุผลส่วนตัวเช่นของผมเหตุผลคือผมชอบเพลง How Can I Apply มาก มันเป็นเพลงที่แต่งออกมาได้อย่างมหัศจรรย์มาก มันเพราะมากนะครับชื่อ Trash Can Sinatra เนี่ยเกิดมาจากการที่พวกเขาเอาตอนที่เขาเริ่มก่อตั้งวงเนี่ยฮะเขาก็เอาแบบพวกกระป๋องนู่นกระป๋องนี่มาเคาะเคาะแทนกลอง ซึ่งก็คงจะคล้ายๆกับเด็กๆนะตอนที่เราเป็นเด็กๆ เราก็เอาอะไรมาพอจะตีแทนกลองได้เราก็เอามาตีทั้งหมดนะฮะแล้วเขาก็เลยเอาความเป็น trash can เนี่ยไอ้ถังขยะเหล่านั้นเนี่ยมาใช้เป็นชื่อวงด้วยนะครับโดยบวกเข้าไปกับคำว่า Sinatra ซึ่งก็คงไม่ได้หมายถึงใครนอกเหนือไปจากแฟรงค์ซินาตราคล้ายๆกับว่ามันเอาสองคำที่ค่อนข้าง contrast กัน คนหนึ่งเป็นตำนานแห่งวงการเพลง อีกคำหนึ่งมันคือความกระป๋องกระแป๋งหรือการเอาถังขยะมาตีแทนกลองมันก็แสดงถึงความเป็นมือใหม่ หัดเล่นอะไรประมาณอย่างนี้นะครับมาผสมกัน ซึ่งพอมาผสมกันแล้ว มันก็เป็นวงดนตรีในแนวที่ก้ำกึ่ง มันมีความเป็นวงอินดี้มันมีความเป็นวงที่แบบเป็นกีตาร์ band ช่วงหลังๆก็เริ่มใส่ sound ที่มันเป็น sampling เป็น loop ใส่เข้าไป แต่ว่าก็ย้ำอีกที ผมไม่ได้สนใจเลยครับ ผมสนใจอย่างเดียวคือ ผมชอบเพลง How Can I Apply มาก ซึ่งมันต้องย้อนกลับไปตอนที่ผมไปเจอแผ่นนี้ครับ มันเป็น CD ที่ผมซื้อมาในช่วงประมาณต้นๆ ประมาณสักปี 2000 อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ชื่ออัลบั้มคือ The Indie Love Songs ซึ่งจริงเป็นอัลบั้ม compilation ครับ มันพิเศษสำหรับผมตรงนี้ฮะ ในช่วงยุค 90 เนี่ย ด้วยความที่ช่วงนั้นเนี่ยผมจัดรายการทุกวันนะฮะ ช่วงนั้นก็จัดรายการอยู่ Hot Wave แล้วก็รายการก็เปิดเพลงไทย มาทำให้ผมเนี่ยไม่ค่อยได้ติดตามเพลงสากลในยุคนั้นเลยนะในขณะที่หลายคนก็ฟังป้าแต๋ววาสนาวิรชาติพลี หลายคนก็ติดตาม movement ความเป็นอินดี้ความเป็น alternative ฝั่งอเมริกากับฝั่งอังกฤษแบบ Britpop อะไรอย่างเงี้ยนะฮะต่อสู้กันซึ่งเอาจริงผมแทบไม่ได้ตามเลยผมจะรู้จักวงที่ดังมาก ๆ จริง ๆ นะฮะ อย่าง Oasis Blur หรือว่า Nirvana อะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันเลยทำให้ตอนที่ผมได้แผ่นนี้มาเนี่ยซึ่งมันเป็นแผ่นที่รวมเพลงรักตามชื่ออัลบั้มเขานะ Indie Love Song รวมเพลงรักของวงอินดี้ทั้งหลาย มันก็เลยทำให้ผมได้ฟังงานของ Menswear Pulp The Cardigans The Cure The Ocean Blue Dodgy นะครับ Cast Gin Blossoms และก็อีกหลาย ๆ วง รวมไปถึง The Trash Can Sinatras นี้ด้วยนะครับ จริง ๆ อัลบั้มชุดนี้เพลงเพราะทุกเพลงเลย คือเนี่ยที่ Indie Love Song เนี่ยถ้าผมเห็นมันออกมาเป็นแผ่นเสียงเมื่อไหร่เนี่ยซื้อเหมือนกันนะฮะแต่ว่าไม่ได้เจอยุคนั้นผมเชื่อว่าเขามันก็เป็นการรวมเพลงฮิตเนี่ยเพื่อเอามาขายให้สำหรับคนที่อาจจะไม่ได้สนใจจะสะสมแผ่นอะไรทั้งสิ้นนะฮะซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้วก็ซื้อมาแล้วก็ออกมาในรูปแบบ CD เท่านั้น ผมจำได้เพียงแค่ว่าผมเอาแผ่นนี้ไปนั่งคุยกับคุณรุ่งโรจน์ที่ต่อมามาเป็นผู้ก่อตั้ง Small Room ณวันนั้นเนี่ย Small Room ยังไม่ก่อตั้ง แล้วก็ผมแค่รู้สึกว่าผมฟังอัลบั้มชุดนี้แล้วเป็นช่วงที่ผมกำลังจะเริ่มทำคลื่น Fat Radio แล้วผมรู้สึกว่าอะไรแบบนี้มันกำลังพอดี หมายความว่ามันมีความเป็นวงอินดี้แต่ในขณะเดียวกันมันทำเพลงป๊อปให้ฟังและเข้าใจง่ายและเพราะมากด้วย ซึ่งจริงๆ มันคือจุดเริ่มต้นของการทำคลื่น Fat นะฮะก็คือเปิดเพลงวงอินดี้ไม่เป็นไร แต่ช่วยเลือกเพลงที่มันป๊อปที่สุดที่อินดี้ทำออกมา เพื่อจะได้ทำให้ผู้คนที่เปิดฟังถึงแม้ว่าจะยังไม่รู้จักวงนั้น แต่เพลงที่เพราะและเข้าใจง่ายเนี่ยมันทำให้ดึงดูดให้เขาไปทำความรู้จักวงนั้นมากขึ้น ผมเอาแผ่นนี้มานั่งคุยกับคุณรุ่งโรจน์แล้วก็บอกว่าเฮ้ยกลับมาทำค่ายเพลงอีกเถอะคือก่อนหน้านั้นรุ่งโรจน์เขาเคยทำค่ายบู๊บแล้วก็ทำวงอย่างสี่เต่าเธอทำแอนแอนแอนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าก็ล่มสลายไปตามยุคฟองสบู่แตกแต่ตอนนั้นผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าคุณทำเพลงแบบนี้ออกมา วงการเพลงอินดี้ไทยมันน่าจะกลับมานะ ผมจำคำพูดโลดได้เลยฮะคือโลดเขาก็ฟังแล้วก็งงๆแล้วก็บอกว่าพี่มันไม่ได้ง่ายเลยนะที่จะทำเพลงแบบนี้เพราะที่พี่เอามาให้ผมดูเนี่ยทั้งแผ่นเนี่ยมัน masterpiece หมดเลยหมายความว่าก็อันนี้เขาคัดแต่เพลงดีๆเพลงที่มันประสบความสำเร็จแน่ๆมาของแต่ละวงผมก็ได้ฟังคำนั้นแล้วผมก็รู้สึกว่าแบบก็จริงของเขาว่าอันนี้มันรวมที่สุดของแต่ละวงมาแล้วมันก็คงไม่ง่ายที่อยู่ดีๆจะแต่งเพลงใหม่ขึ้นมาและมันได้ที่สุดอย่างนี้แต่ไม่ว่าการพูดคุยกับผมในวันนั้นเนี่ยมันจะมีผลต่อไอเดียของคุณรุ่งโรจน์อุปถัมภโพธิวัฒน์หรือเปล่าก็ตามที แต่หลังจากนั้นไม่นาน มันก็เกิดค่าย Small Room ขึ้นนะฮะเขาอาจจะมีไอเดียที่จะทำ Small Room อยู่แล้ว ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามผมก็ดีใจที่เกิด Small Room ขึ้นมาแล้วก็จนถึงตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ผมก็รู้สึกได้ว่าสิ่งที่ Small Room ทำ มันก็เป็น แบบที่ผมอยากให้ค่ายเพลงไทยทำนั่นแหละครับสนับสนุนวงที่น่าสนใจแนวดนตรีที่แปลกแตกต่างแต่ในขณะเดียวกันก็มีความป๊อปด้วยไม่ใช่ทำซะจนฟังไม่รู้เรื่องที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยก็เพียงจะบอกว่าผมรู้จัก The Trash Can Sinatras ก็จากอัลบั้ม Indie Love Song นี้แล้วผมก็ประทับใจมากผมไม่รู้จะไปหาประวัติของ The Trash Can Sinatras ที่ไหนเพราะในยุคนั้นมันก็ไม่ได้มีแหล่งหาข้อมูลง่ายๆเหมือนทุกวันนี้จนกระทั่งเวลาผ่านไปนะฮะผมก็ค่อยๆหาข้อมูลเพิ่มเติมจนถึงได้รู้แล้วก็อย่างที่ได้เล่าไปนะซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมสักเท่าไหร่นะเพราะในที่สุดแล้วคือเขาก็ไม่ใช่วงที่ประสบความสำเร็จอะไรมากมาย แล้วก็ผมได้แผ่นเสียงนี้มาเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนะครับถ้าจำไม่ผิดจากการไปเดินที่ ชิบูย่าที่ร้าน Tower Records นะครับคือเมื่อเห็นแผ่นนี้แล้วนี่ก็ ดีใจมากแล้วก็ไม่คิดมากเลยครับซื้อทันทีทั้งนั้นที่รู้ว่าทั้งอัลบั้มเนี่ยผมรู้จักอยู่เพลงเดียวแล้วเอาจริงๆต่อให้มีระบบ Streaming Service อะไรทั้งหลายแล้วเนี่ยผมก็ยังไม่เคยเข้าไปเปิดอัลบั้มของ Trash Can Sinatras ฟังนะครับก็ฟังอยู่เพลงเดียวเนี่ย How Can I Apply แล้วก็ยังชอบเพลงนั้นอยู่ดีผมซื้ออัลบั้มชุดนี้กลับมาบ้านแล้วมาเปิดฟังทั้งชุดเพลงที่เหลือผมไม่ชอบเลย <laughs> ผมจะรู้สึกว่าด้วยความที่ first impression ที่เรามีต่อ Trash Can Sinatras เนี่ยมันคือไอ้เพลง How Can I Apply แล้วมันเพราะมากครับมันคือเป็นเพลงที่เขียนเมโลดี้สวยมาก sound ที่ออกมาการดีไซน์ดนตรีทุกอย่างผมว่ามันพอดีไปหมดเลยเนื้อเพลงมันก็เป็นเพลงรักของคนที่สับสนคนหนึ่งซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษแต่ว่ามันพอดีไปหมดคือพอเรามี first impression ในเพลงที่มันเป็นระดับ masterpiece อย่างนั้นเนี่ยเพลงที่เหลือมันเลยไม่มีเพลงไหนสู้ไอ้เพลง How Can I Apply ได้เลยผมก็เลยรู้สึกว่าแบบก็ซื้อมาเพื่อจะฟังเพลงนั้นเพลงเดียวอยู่ดีแล้วถูกปกก็มันจิงโจ้ทำไม A Happy Pocket อ๋อโอเคมันมี pocket อยู่ข้างหน้าโอเคโอเค แล้วก็ข้างหลังก็เป็นแผ่นที่คือเอาจริงผมแทบไม่ได้สนใจเลยว่ามันพยายามจะทำอะไรรู้เพียงแค่ว่า ตัวเวอร์ชันนี้มันเป็นเวอร์ชัน reissue นะฮะดังนั้นเนี่ยเขามีเพิ่มเพลงเข้าไปด้วยมากกว่าเพลงที่อยู่ในอัลบั้มตัว original version นะครับมันก็เลยออกมาเป็นแผ่นคู่ด้วยนะครับในนี้มี2แผ่นนะฮะ ซึ่งข้างในความจริงก็เรียบง่ายมากนะครับ จริงๆ ไม่ได้มีอะไรพิสดารเลย แล้วก็โดยส่วนตัวผมก็คือไม่ต้องมี 2 แผ่นก็ได้กูฟังอยู่เพลงเดียวอยู่ดี ไม่ว่ามึงจะใส่มากี่แผ่นก็ตามผมอาจจะใจร้ายไปนิดนึงนะ แล้วก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองไปพยายามฟังให้มันบ่อยขึ้นนะ นี่ผมฟังมาประมาณ 3-4 รอบแล้ว แล้วก็ยังพบว่าก็ไม่ได้เห็นมีเพลงไหนมันจะเอาชนะเพลง How Can I Apply ที่ผมชอบมากได้เลยนะดังนั้นก็ถ้าคุณฟังเพลง How Can I Apply แล้วคุณคิดว่า มันเพราะคุณชอบซะจนคุ้มค่าที่จะแลกด้วยอะไรก็ได้ แผ่นนี้ก็คุ้มสำหรับคุณ ถ้าคุณคิดว่าเหรอฉันจะต้องซื้อแผ่นเสียงทั้งแผ่นเพียงเพื่อเพลงที่ฉันชอบอยู่แค่เพลงเดียว มันดูจะไม่คุ้มฉันฟังเอาใน streaming service ก็ได้ก็ไม่ต้องซื้อครับ เท่านั้นเองครับ เปิดฟังจากรายการผมก็ได้เนี่ยที่ผมใส่ไว้ตอนต้นคลิปก็เท่านั้นเอง วันนี้มีเรื่องจะเล่าแค่นี้เลยครับ ไปฟัง How Can I Apply อีกรอบก็ได้ ฟังไปเรื่อยๆเลยแล้วคุณจะรู้ว่าแบบ โคตรเพราะอ่ะ ขอบคุณ KEF นะฮะผู้ให้การสนับสนุนชอบแผ่นนี้ นี่คือคุณภาพเสียงที่ดีที่สุดสำหรับทุกแนวเพลง ติดตามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook KEF Audio Thailand ขอบคุณ vgadz สำหรับการสนับสนุนชอบแผ่นนี้ด้วยนะครับ จากการซื้อแผ่น compilation จากการที่ทำให้เราได้รู้จักวงดนตรีวงหนึ่ง ซึ่งชื่อจำง่ายมาก Trash Can Sinatras และจากการที่เราได้ฟังเพลงเพลงเดียวที่มีอยู่ใน compilation นั้นที่ชื่อว่า How Can I Apply มันทำให้ผมตกหลุมรักในทันที และเมื่อเจอแผ่นนี้ก็รีบคว้ามา เพราะผมชอบแผ่นนี้ครับ